สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ อันนี้ต่อเนื่องมานิดหนึ่งละกัน อะไรเอ่ย เกี่ยวกับ Calvin Klein กับพี่หลิง เรียกได้ว่ากรีดวีดไว้กัน after shock ยังไม่จบ after shock ยังไม่จบ แต่แน่นอนค่ะ เมื่อพี่หลิงได้ Calvin Klein แล้ว แล้วน้องออมล่ะคะ ก็เริ่มมีเสียงนะ ทั้งแฟนไทยแฟนเทศ น้องออมอย่าไปยอม นั่น อย่าไปยอมอะไร เราก็เอามาสักแบรนด์หนึ่ง Victoria's Secret ไม่รู้ คราวนี้เรามาดู คนนี้นะคะ อินเตอร์แฟนตั้งหัวข้อว่า พวกคุณนะแม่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 คิดว่าพวกเราจะได้เห็นน้องออม x CK บ้างป่ะ เออ คือนะ พี่หลิงได้ไปแล้ว แล้วน้องออมอ่ะมีสิทธิ์หรือเปล่า น้องออมมีสิทธิ์บ้างเปล่า นะ ยังไงยังไง เขาบอกก็เรื่องมาจากในโพสต์อันเนี้ยค่ะ บอกว่าทีมของน้องออมน่ะ อยู่ร่วมด้วยในวันถ่ายทำ Calvin Klein ของพี่หลิง ชุดสีฟ้าของน้องออมก็แลดูคุ้นๆ แต่ฉันยังนึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็เลยคิดไปไกลว่าใช่โบใช่โบ เออ นั่น เนี่ยค่ะ เนาะ ไหนไหนไหนมาดูนะ เขาก็เลยอ้างไปถึงวันนั้นย้อนกลับไปนะคะ ประมาณปลายปีที่แล้ว ถ้ามันมีภาพแพลมๆออกมาเบื้องหลังอะนะ ที่เป็นภาพท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะหลายคนยังตั้งข้อสังเกตกันเลยบอกว่าเป็นได้แบรนด์ใหม่ หรือว่าถ่ายโปสเตอร์วาดฝันวันวิวาห์ หรือจะถ่ายภาพเอาไว้คริสต์มาส คือเดากันไปไปเรื่อย แต่สรุปอะความมันมาออกว่าพี่หลิงน่ะไปได้งานไปถ่ายงาน ซี เค แต่ของน้องออมล่ะ เขาก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือมันจะมีความเป็นไปได้ไหมว่า น้องออมก็จะได้ถ่ายเหมือนกันแต่ยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ย เขาบอกว่า แฟนๆ แฟนๆจ๋า เขาบอกว่าคู่เนี้ย แล้วก็ทีมงานยังคงทำงานหนักในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วก็อยาก ไหนไหนไหน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เขาบอกว่าหลิงออมกับทีมงานยังคงทำงานอย่างหนักในช่วง holidays นะ บอก หืม ประมาณว่าใช้งานน้องหนักแล้วใช่จะไปจูบปากช่องสามเหรอ ไม่มีทางประมาณว่าวันหยุดยังใช้งานน้องหนักอะ อันนั้นคือเล่าเรื่องไปเมื่อคลิปตอนนั้นที่เขากำลังสงสัยกันว่าน้องได้งานอะไรถ่ายงานอะไรกัน นี่วันหยุดนะ น้องฉันยังต้องมาถ่ายงานอะไรอย่างนี้อีกเหรอ ประมาณว่าโกรธช่องสาม เธอแต่ใดๆน่ะ ไหนดูซิ อันนี้บอกว่าจะบอกว่าเขามีทีมช่างแต่งหน้าและทำผมโพสต์ลงใน ไอ จี นะ และแฟนๆก็สรุปกันใน ใน Twitter ด้วย อันนี้เล่าย้อนไปนะ เหตุการณ์ในวันที่น้องไปถ่ายแล้วมันมีรูปเบื้องหลังออกมาน่ะ เขาก็เล่าย้อนกันไปว่าแบบตอนนั้นน่ะที่ยังไม่รู้ว่าพี่หลิงน่ะไปถ่าย ซี เค แต่ตอนนี้พอรู้แล้วเขาก็เลยอดคิดไม่ได้ว่า อ้าว แล้วน้องออมล่ะ ก็เขาบอกว่าลูกสาวน่ะทั้งคู่เลยนะคะ ไปอยู่ด้วยกันวันนั้นน่ะ หรือว่าลูกสาวน้องออมก็จะได้ด้วย อันนี้ก็เป็นที่ลุ้นกันอยู่ ลุ้นกันอยู่นะ ไหนค่อยๆไปกันนะคะ อันนี้ยังความเดิมตอนที่แล้วนะ เขาบอกว่าดูจากสีสันนะ แล้วก็ความลับที่ปกปิดเอาไว้ว่าเป็นงานอะไร ฉันเดาว่าตอนนั้นนะ น่าจะเดาว่าเป็นการถ่ายโปสเตอร์วาดฝันแบบวิวา เพราะแลดูน้องอยู่ด้วยกันทั้งคู่ อีกคนนึงเข้ามาบอกเห็นด้วย แต่เอาเข้าจริงเราก็พูดกันมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะ ว่าทำเพื่อวาดฝันวันวิวาอย่างง้นอย่างงี้ นั่นมันใช่หรอ ประมาณว่าเดามั่วกันไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวก็วาดฝัน เดี๋ยวก็วาดฝัน อันนี้เล่าย้อนความไปตอนนั้นนะ ประมาณปลายปีที่แล้วนะ ที่เขายังไม่รู้ว่าพี่หลิงไปถ่ายคาวินคายนะคะ เขาบอก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าโปสเตอร์นะ ตอนจูบ อีกแล้วตอนจูบนะ เบื้องหลังมันจะเหมือนตอน Only You อีกหรือเปล่า มาโปสเตอร์ตอนจูบนะ มันจะเหมือนตอน Only You อีกหรือเปล่า เขาบอก อีกคนหนึ่งพนมมือบอกขอร้องขอร้องอธิษฐานขอให้เหมือนนะ ยังไงคุณลองโพสต์ภาพเก่าๆมาให้ดูอีกครั้งเป็น reference หน่อยได้ไหม อ้างอิงหน่อยได้ไหม ไหนฉากจูบอะไรเบื้องหลัง เอามาถ่ายทำเป็นโปสเตอร์เนี่ย อยากเห็น เขาบอกรอก่อนนะ ตอนนี้ฉันยุ่ง เพราะว่ามีทั้งงานเลี้ยงช่วงคริสต์มาสปีใหม่เยอะแยะมากมายนะคะ รอก่อน เดี๋ยวหาเจอนะ ว่าเป็นฉากไหน อะไรอย่างเงี้ย โปสเตอร์ก็แซวกันไปแซวกันมานะคุณ อืม บอก บอก ฉันสงสัย สงสัยอะไรอีกเธอ เดี๋ยวนะ สงสัยเยอะ แม่แม่หลิงออมเนี่ย ฉันสงสัยว่าถ้าแฟนๆนะ เดี๋ยวทำเอาเบื้องหลังนะ ทั้งใน X ทั้ง TikTok นะ พอทำคลิปออกมาอะไรบางอย่างน่ะ ดังนั้นแล้วคนน่ะก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินเพื่อ Subscribe ช่องสาม พรีเมียม เพื่อดูอีกแล้วป่ะ ก็คือแฟนๆทำกันเองดูแล้วยังฟินกว่าช่องสามทำอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉันบอก อีกคนนึงเลยเข้ามาบอก ฉันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โชคดีที่ฉันอ่ะไม่มีแอป TikTok หรือว่าไม่มี X อะไรแล้วอ่ะ บอก เออ ฉันก็ติดตามแค่ใน ไอ จี ก็แค่นั้นแหละ ขอบคุณชุมชนนี้มาก เพราะว่ามีพวกคุณอ่ะที่คอยมาอัปเดตข่าวสารหลิงออมอย่างกระชั้นชิดทันเหตุการณ์ ฉันก็เลยตามแอปเดียวแล้วฉันอยู่เลยนะคะ เขาบอกดูดูไป เขาบอกว่านี่มันเหมือนจะเป็นการถ่ายนิชาพัฒน์หรือนิชาวัฒน์อะไรนี่แหละ อะไรคะ อะไรรู้กันไหมอะ อะไรคือนิชาพัฒน์นิชาวัฒน์ อันนี้บอกไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่มีคนมากมาย ดูเหมือนจะไม่ค่อยแฮปปี้กับภาพนี้อะนะ ใครพอจะมีข้อมูลรู้บ้างไหมว่ามันคืออะไร เออ แล้วมันคืออะไรอะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาพูดกันปลายปีที่แล้วตอนที่น้องหลิงไปถ่าย ซี เค นะ บอกดูเห็นมีคนเมาส์กันว่าน่าจะเป็นการถ่ายนิชาพัฒน์หรือนิชวัฒน์ แล้วดูเหมือนจะมีหลายคนไม่ค่อยแฮปปี้อะ ใครรู้บ้างมันเกี่ยวกับอะไรหรอ เออ อะไรหรอ นั่นน่ะสิ อันนี้ก็เลยมีคนเข้ามาบอกนิชาพัฒน์เนี่ย เป็นเจ้าของบริษัทจัดการธุรกิจด้านประชาสัมพันธ์และการจัดการศิลปินชื่อดัง นะ จะคอยจัดหางานให้กับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นชั้นสูง ปัจจุบันทำงานร่วมกับอาโป วิน ฟรีนเบค และฝ้าย อ๋อเหรอคะ เขาบอกว่า มีคนน่ะ ไม่แบบปักแจ๋วอะในโซเชียลมีเดียไร้ยางอายนะ จริงๆอะทำงาน เขาบอกอันเนี้ยทำงานได้สำเร็จลุล่วงได้นะ แต่ว่าต้องแลกมาด้วยชื่อเสียงของลูกค้า ประมาณว่านิชาพัฒน์อะไรอย่างเงี้ย คือมีแฟนๆไม่ค่อยพอใจใช่ป่ะ แต่ก็บอกจริงๆแล้วน่ะ นิชาพัฒน์น่ะ เป็นบริษัทจัดการเกี่ยวกับงาน พี อาร์ จัดการศิลปินนะ และเร็วๆนี้นิชาพัฒน์ก็ได้บุ๊กลูกค้าของนางเป็นพวกไฮแฟชั่นเกี่ยวกับไฮแฟชั่นงานอีเวนต์ต่างๆ และนิชาพัฒน์ก็ทำงานร่วมกับอาโป วิน ฟรีนเบค กับฝ้าย มีพวกนะไปพูดในโซเชียลมีเดียอย่างไร้ยางอายนะ คือนิชาพัฒน์อะเขาบอกทำงานได้จนจบนะ แต่ว่าราคา แต่ว่าจะต้องจ่ายด้วยราคาของชื่อเสียงลูกค้าของเธอก็คือราคาสูงถ้าจะใช้บริการอันเนี้ย นิชาพัฒน์เหรอคะ อันนี้ใครรู้บ้าง เออ เอก็ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ไหนดูสิ นิชาพัฒน์ขอดูหน่อยนะ เออ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยพอใจเพราะว่ามีเกี่ยวกับคุณวินเหรอหรือไง เดี๋ยวหาว่าเป็นบริษัทเดียวกันอีกยังไงคะ ขอดูหน่อยนะ หรือใครรู้บ้างมาขยายความตรงนี้ได้นะคะ เขาบอกตอนนั้นมีการลือกันว่าหลิงออมไปนะทำงานร่วมกับนิชาภัทร ก็เลยไม่ค่อยพอใจกัน อาจจะแบบเดี๋ยวมันเชื่อมโยงอะไรกันอย่างนี้ป่ะ อ๋อ อย่างนี้ป่ะ คุณป่านนี่ป่ะ คุณป่านนิชาภัทรสุภาพ ผู้บริหารเอเจนซี่ชั้นนำ อันนี้ป่ะคะ และแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อยู่เบื้องหลังการผลักดันอุตสาหกรรมบันเทิงไทยสู่ระดับสากล โดยมีความเชี่ยวชาญในการส่งออกดาราไทยไปร่วมงานระดับโลก เช่น Met Gala และเทศกาลหนังเมืองคานส์ น่าจะเนี่ยนะ คุณป่านนิชาภัทร อืม ใช่ๆ เพราะหลังๆศิลปินดาราไทยไปร่วมงานระดับอินเตอร์เยอะเลยเนาะ นะคะ อ่ะ มีคนเข้ามาเสริมค่ะ อินเตอร์แฟนบอกว่า ในประวัติส่วนตัวใน ไอ จี ของเธอมีการพูดถึง Vogue Thailand ดังนั้นหากหลิงออมกำลังถ่ายแบบให้กับ Vogue Thailand นิชาภัทรก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วยก็ได้ ฉันรู้ว่านิชาภัทรทำงานร่วมกับวิน อาโปและฝ้าย วงเล็บฉันไม่รู้เรื่องฝ้ายมาก่อนนะ แต่ส่วนใหญ่ได้ยินแต่เสียงไม่พอใจจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอทำงานร่วมกับ เอ ขออภัยนะไม่รู้ฝ้ายหรือเฟย์นะ เขาเขียน เอฟ เอ วาย อะนะ วงเล็บไม่ได้หมายความว่าเป็นความผิดของฝ้ายนะ แต่เอขออนุญาตอ่านว่าฝ้ายไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าคุณฝ้ายก็ได้ไปเดินอะไรแบบว่าอินเตอร์เยอะเลยนะ เขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์มาจาก เอ่อ คุณป่านนิชาภัทรนี่แหละนะคะ แล้วพอคาดการณ์ว่าหลิงออมน่าจะไปถ่ายให้กับร่วมงานกับคุณนิชาภัทรเนี่ย ก็เลยไม่พอใจ เอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่พอใจเรื่องอะไร ใครรู้เรื่องนี้มาขยายความได้นะ เออ เป็น เป็นสตอรี่เรื่องใหม่ที่ เออ ก็เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูสรุปนะคะ ย้อน ไม่ต้องย้อนแล้ว กลับมาสู่ปัจจุบัน ความมาเฉลย สรุปน้องหลิงไปถ่ายโฆษณาให้กับ ซี เค คราวนี้ในวันนั้นล่ะ แล้วน้องออมล่ะ นะ แลดูเหมือนอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วน้องออมไปทำอะไร ถ้าไม่ใช่ ซี เค เออ มีคนคิดอย่างนี้ เพราะเขาบอกว่าในโพสต์อะบอกว่าทีมงานของน้องออมก็อยู่ร่วมด้วยกันในวันถ่ายทำ ซี เค ของหลิง และชุดสีฟ้าของน้องออมนะ ชุดสีฟ้าของน้องออมก็แลดูคุ้นๆ แต่ฉันนึกไม่ออกว่างานไหน เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ยังไม่เห็นออกปะ อีกคนหนึ่งเข้ามานะคะ เขาบอกว่าฉันเดาว่าหลิงกับออมอยู่ด้วยกันในวันนั้น เพื่อฉลองวันคริสต์มาส อ๋อ น่าจะเป็นช่วงปลายปีเลยเนาะ และน้องออมน่ะไปถ่ายแบบให้กับ Dior น้องออมโพสต์รูป Dior ในชุดเดรสสีฟ้าในวันที่ สาม มกราคม และหลิงก็เคยบอกว่าเธอทำงานหลายอย่างต่อวัน อืม คนนี้ก็เลยคาดเดาว่าน้องออมไปถ่ายให้ Dior แต่ว่ามีการนัดเจอกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น เออ นะคะ เห็นไหม พวกรูปต่างๆนะ เนี่ย เดี๋ยวพอมันมีเฉลยออกมา เดี๋ยวแม่ๆเขาไปล้วงไปไปตามหาไทม์ไลน์ได้ ปะติดปะต่อเรื่องราวได้เอง บอกอีกคนนึงก็มาบอก โอ้พระเจ้า ทำงานห้างานต่อวัน ฉันคิดว่าเลิกไปแล้วซะอีก ขอบคุณสำหรับคำอธิบาย ประมาณว่ายังไม่หยุดอีกเหรอ ให้พี่หลิงทำงานห้าวัน เอ้ย ห้างานต่อวันนะ ไม่ใช่ห้า ห้าวันต่อสัปดาห์ ไม่ใช่นะ ห้างานต่อวัน ยังไม่หยุดอีกเหรอ I love my job คุณ อย่าไปว่าอะไร ก็พี่หลิงน้องออมบอก I love my job ไม่โกยตอนนี้จะโกยตอนไหน เออ แล้วเขาก็รักงานของเขาอะ เขาชอบ เขาสนุก ได้เงินด้วย เงินเยอะด้วย เป็นใครใช่ป่ะ ไม่ชอบ อีกคนนึงก็มาบอกเธอ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจผิดนะ พี่หลิงไม่ได้ระบุว่า เออ ทุกวันจะได้ห้างานทุกวันนะ ตลอด แต่หลิงหลิงพูดถึงการทำงานหลายอย่าง ฉันเลยบอกไปเลยว่าห้างานต่อวัน วงเล็บ ไม่แน่ใจว่าวันนั้นน่ะ เธอทำงานมากกว่านั้นหรือเปล่า คือ เหมือน เหมือนยังไง เหมือนเหมาไปโดยรวมน่ะ แต่ไม่ใช่ทุกวันหรอกนะ แต่อาจจะนานๆที โห ถ้าห้างานทุกวันนี่มี มี มีช็อกได้นะ เขาบอกว่า โอ้ เธอ เธอ ฉันจำได้นะ ชุดสีฟ้าของน้องออมน่ะ มันเป็นตอนที่หลิงกับน้องออมถ่ายภาพต้นคริสต์มาสร่วมกัน ไม่ใช่หรอ นะ เจ้าของโพสต์บอกจริงหรอ ฉันก็ว่ามันคุ้นๆเคยเห็นมาก่อน แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนขอบคุณนะ อืม อีกคนนึงก็มาบอก ฉันไม่คิดว่าหลิงออมอยู่ด้วยกันในวันนั้นนะ ชุดที่น้องออมใส่ในวันนั้นดูเหมือนจะเป็นชุดที่ใช้ในการถ่ายแบบสำหรับ Endless Holiday อืม เจ้าของโพสต์บอกโอเครับทราบ ฉันก็แค่อยากเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อนน่ะ เผื่อว่าวันถัดมาจะมี ซี เค เวอร์ชันน้องออมออกมาแล้วก็หัวเราะนะคะ โอ้ย เธอ ถ้ามันเป็นจริงแล้วจะเตรียมตัวทางด้านจิตใจกันยังไง คือจะเตรียมตัวเตรียมใจกันยังไง ใจแม่ไม่ตกลงไปที่ตาตุ่มเลยเหรอ วงเล็บภาพถ่ายโดยนะ พี่กรณ์ X กับ ซี เค คือถ้ามาน้องออมอีกอันนี่คือหัวใจจะวาย หัวใจจีวายเลยนะ หัวใจวายได้เลย ไหนดูซิ เขาบอก เธอถ้ามันมีภาพน้องออมออกมากับ ซี เค จริงๆนะ เธอก็แค่วางแผนให้วันนั้นน่ะ ตัวเองอะทำงาน work from home แล้วไม่ต้องไปที่ทำงานใช่ป่ะ เออ เธอจะได้มีเวลาเสพ เสพน้องออมกับ ซี เค เต็มๆเลย คือลางานบอก work from home เออ มันได้ง่ายอย่างนี้ก็ดีอะสิคะ นะ บอก อุ๊ย ทำได้อย่างไงก็ดีสิจริง มีคนนึงบอก ทำได้อย่างไงก็ดีอะสิเธอ นะ แต่ฉันว่าฉันคงโทรไปลาป่วยแน่ๆ ถ้า ถ้าสมมติวันถัดมาเป็นน้องออมกับ ซี เค น่ะ เออ นะ ไหนมาดู อันนี้จะบอกว่า ฉันแค่อยากจะบอกว่า หลิงออมน่ะ ใส่กางเกงยีนคาเวนคายสีเทาเหมือนกันเลยนะ ไหน <laughs> คือจะพยายามแบบ อ๋อ ใส่ ใส่กางเกงใน Calvin Klein สีเทาเหมือนกันเลยนะ ใส่กางเกงยีนแล้วก็ต้องเห็นขอบเขียนว่า Calvin Klein นั่นน่ะ บอกโอ้โห ไหน โอ้โหอะไร เขาบอกว่าโอ้โห นี่ทำให้ฉันแบบว่าลอยได้เลยนะ ประมาณว่าหลิงหลิงคนเดียวก็แทบจะนะ จิตใจแทบจะรับไม่ไหวแล้ว ถ้ามีน้องออมอีกคนนี่เขาบอกไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ถ้ามาครบสองคนน่ะ เขาบอกใช่ใช่ใช่ มันเป็นอะไรที่จะจึ้งมากเลยนะ คือตอนนี้นะหวังให้น้องออมได้บ้าง ไม่ต้องอะไรมากหรอก น้องออมก็แค่เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ Victoria's Secret เท่านั้น เออ เย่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  thank you เออ อธิษฐานก็ไปน้องออมกับ Victoria's Secret บอกใช่แล้วน้องออมสู้กลับไปเลย ลุยเลย Victoria's Secret เอางั้นเลยใช่ไหม ให้ Victoria's Secret เลยใช่ไหม เขาบอก น้องออมทำได้นะเธอ ถ้าให้น้องออม Victoria's Secret น้องออมทำได้นะเธอ นะ อีกคนก็มายืนยันบอกใช่เลย นะ เขาบอกว่าฉันน่ะเห็นใจกับพวกเพื่อนฉันที่เป็นชาวยุโรปแล้วก็อเมริกาทั้งเหนือและใต้นะ ที่ถ้าแบบน้องออมมากับ Victoria's Secret เนี่ยคงไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่เป็นอันทำงานแน่ๆนะ หรือถึงไปทำงานก็คงทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพแน่ๆ เนื่องจากนะ น้องออมถ่าย Victoria's Secret แล้วก็หัวเราะนะ อันนี้ก็บอกเราคือเจ้าความรักไง ไอ้นะ ยังไงยังไง คือถามว่าน้องออมกับ Victoria's Secret เหรอ เป็นไปได้ไหม เออ เอไปหามาให้แล้วว่าคนไทยน่ะ มีได้งาน Victoria's Secret บ้างไหม เออ อยากรู้ป่ะ อยากรู้ป่ะ มีป่ะ ใครรู้บ้าง เขาบอกว่า ใครรู้ป่ะได้ มีนะ เจนนี่เทียนโพ เจนนี่เทียนโพสุวรรณเป็นคนไทยที่ได้ตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของ Victoria's Secret เป็นคนไทยคนแรกที่ได้เป็นนางฟ้า Victoria's Secret วี เอส Global ส่วนลิซ่า ลลิสามโนบาล เป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโชว์บนเวทีแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะศิลปินรับเชิญ K-pop สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการไทยด้วยเช่นกันนะคะ สรุปเจนนี่เทียนโพน่ะได้เป็น Global Brand Am ของ Victoria's Secret แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้เป็นนางฟ้า วี เอส Global นะ ภาพโปรโมทของเจนนี่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกตามร้านค้าของแบรนด์เขา น้องลิซ่าได้เป็นศิลปินชาวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สรุปความแตกต่างเจนนี่ได้เป็นตัวแทน brand ambassador ส่วนลิซ่าน่ะได้รับเชิญมาแสดงบนเวทีแฟชั่นโชว์นะ เออ มันแตกต่างกันจะนี้จะนี้นะคะ ส่วนเขาบอกคุณสมบัติเด่นเออนะ Google เอ ไอ มันบอกมาคุณสมบัติเด่นในการเป็นนางฟ้า Victoria's Secret ส่วนสูงอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน เจนนี่เทียนโพไม่ไม่ถึงนะ อันนี้หมายถึงนางแบบที่จะไปเดินบนบนแคทวอล์กเขาเลยมั้ง นางแบบ Victoria's Secret นะ ก็คือนางแบบระดับโลกโดดเด่นด้วยรูปร่างที่สวยงาม หมายถึงที่จะไปเดินบนเวทีเลยแหละ เอว่านะ แต่ว่าเจนนี่เขาเป็น brand am นะ นางแบบที่จะไปเดินบนเวทีเขาน่ะ สูงอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน สัดส่วน perfect ค่ะ สามสี่ ยี่สี่ สามสี่ มีไหมคะโอ้ยเอ เฉียด เฉียดไปหลายตรงเลย <laughs> สามสี่ ยี่สี่ สามสี่ เออ เราต้องมีโปรไฟล์ที่ดีด้วยนะ แล้วก็มีผลงานในวงการนางแบบ อืม อันนั้นที่จะไปเดินบนเวทีน่ะ ยากไปอีก step หนึ่ง เดินก็ต้องสวย เซ็กซี่ feeling ต้องได้ โอ้โห ไอ้ ไอ้เดินบนเวทีอะ ยาก ยาก บอกเลยยาก เป็นได้ยากคุณ ไม่ใช่ว่านะ ยังไง เจนนี่เทียนโพส่วนสูงไม่ถึงหรอกนะ แต่ว่าได้เป็น brand ambassador คนไทยคนแรก แล้วถามว่าน้องออมยังไง เอเคยเห็นเสน่ห์ความเข้าใกล้ Victoria's Secret ของน้องออมตอนไหนรู้ปะ มันจะมีแฟชั่นชุดหนึ่งอะน้องออมถ่ายให้แฟชั่นไหนไม่รู้เอจำไม่ได้ละ มันเป็นชุดเสื้อนะ เอไม่แน่ใจเดรสหรือปะ น้องออมแต่งหน้าสไตล์เอ่อหมวยฝรั่ง คุณเข้าใจหมวยไหมน้องออมคือหมวยใช่ปะแต่เป็นหมวยฝรั่งแล้วมีแต้มกระบนแก้ม แต่เสื้อน้องออมจะผ่าตรงอกอะจนถึงสะดืออะแต่แหวกแหวกแหวกเรียกว่าแหวกดีกว่าแหวกตรงอกนิดนึงอะน้องออมต้องบอกก่อนนะน้องออมกับพี่หลิงอะหุ่นไม่เหมือนกันพี่หลิงเนี่ย มีทุกอย่างที่ผู้หญิงควรมี ส่วนน้องออมน่ะเหมือนเด็ก เหมือน ถ้าเป็นบัวก็เหมือนบัวที่เพิ่งเริ่มตูมอะเข้าใจปะถึงแม้น้องออมจะไม่ได้ โอ้โห ใช่ไหมหน้าอกหน้าใจอะไรขนาดนั้น แต่ก็เซ็กซี่ได้ ไอ้เล็ก ๆ อย่างเงี้ย เอ้าไปหาว่าน้องออมเล็กบางทีน้องออมดันก็ขึ้นเออใช่ นี่นี่อย่าว่าทะลึ่งตึงตังนะอันนี้ก็วิเคราะห์ความสวยความงามของผู้หญิงเนาะมันจะมีแฟชั่นชุดหนึ่งใครจำได้มั่ง เออ เอหารูปไม่ทันแล้วล่ะ ช่วงนี้ยุ่งใครจำได้ก็เอามาบอกกันได้นะ มันจะเป็นเซตแฟชั่นน้องออมแต้มกระบนหน้าเป็นหมวยฝรั่งนะแล้วเป็นชุดผ่าแหวกอกนะเราก็จะเห็นเห็นนิดนิดเห็นนิดนิดแต่ไอ้นิดนิดอันนั้นอะดูโคตรเซ็กซี่เลย มันดูแบบไม่ต้องสะบึมระหึ่มไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องอะไรแต่มันก็เซ็กซี่ได้ อันนั้นอะมีความเข้าใกล้ Victoria's Secret ที่สุด ถ้าน้องจะได้ Victoria's Secret น้องต้องอย่างนั้นแหละ น้องต้องถ่ายอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ หมวยฝรั่ง ออกแนวหมวยฝรั่ง แล้วก็จะไซส์ไซส์สาวๆอันนั้น อันนั้นถ่ายออกแนวใสๆเหมือนกันนะ แล้วมันจะแหวกแหวกเสื้อแหวกอกนิดนึงอะไม่ต้องใหญ่สะบึมระหึ่มแต่แบบ อืม เอ แต่วิกตอเรียนมันไม่ใช่ชุด มันไม่ใช่เสื้อที่มาแหวกเห็นนิดๆมันคือมันใส่มันก็ก็ใส่เหมือนพี่หลิงเลยคือบราเลยนะ ใช่ ไม่รู้ล่ะ Victoria's Secret เขามีเสื้อคลุมอะไรด้วยป่ะ เขามีนี่ ไม่รู้อะ เดี๋ยวเขาก็มีวิธีเขาแหละ ถ้าได้ทีมงานระดับ Victoria's Secret นะ เดี๋ยวเขาก็ทำให้น้องออม คือจะบอกว่าน้องออมเข้าใกล้ความเซ็กซี่สุดๆน่ะ ก็อันนั้นน่ะที่เอเห็นความเซ็กซี่น้องเราได้ feeling มากเลย ไม่รู้ใครจำได้ป่ะ อืม นั่นแหละ นะ น้องจะได้ ถามว่า เออ บางคนบอกน้องออมได้เหรอ Victoria's Secret อะไรอย่างเงี้ย แบบด้วยรูปร่างน้องค่อนข้างสูงผอมใช่ไหม แต่ผอมแต่ว่า เอว่ามันธรรมชาติอะมันสวย ไม่ต้องสะบึมระทึมมันก็สวยในแบบของมันได้น่ะทุกคนน่ะ เออ จริงๆนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะนำเสนอออกมายังไง แล้วแฟชั่นชุดนั้น เอไม่แน่ใจ เอจำได้ว่าเป็นของต่างชาติถ่าย ถ้าจำไม่ผิด หรือบาซ่า จำไม่ได้จริงๆอะ แต่ถ่ายสวย ถ่ายสวย สวยเลยแหละ อืม นั่นน่ะ ถ้าใครจำได้มาบอกหน่อยนะ ชุดหมวยฝรั่งน่ะ แล้วชุดแบบเห็น เห็น เห็นนิดๆ ไม่เยอะ ไม่เยอะนะ อืม ไม่รู้ อะ เนี่ย เป็นอะไรที่ลุ้นกันละกัน นะ ว่าน้องออม น้องออมจะได้ ซี เค อีกไหม ซี เค มันจะออกแนว sport sport girl แต่ใดๆก่อนจะได้ไม่ว่าจะ Victoria's Secret หรือว่า ซี เค หรืออะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นแบรนด์นะ ชุดชั้นในอะไรใดๆก็ตามน่ะ น้องออมต้องฟิตหุ่นให้ได้เหมือนพี่หลิงนะ ต้องมีกล้ามท้องอะไรอย่างเงี้ย นางแบบ Victoria's Secret มีนะคุณ กล้ามท้องต้องมีเลขสิบเอ็ด คือสวย firm ไม่ใช่ผอมอย่างเดียว มันต้องผอมแล้วแบบแข็งแรงน่ะ ยุคนี้มันต้องแข็งแรงด้วย แต่จริตจักร้านน้องไปทาง Victoria's Secret อะได้ หมายถึง character นะ ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย จูจี้อะไรอย่างเงี้ยได้ ได้นะ บุคลิกอะ Victoria's Secret ได้ ค่ะ แต่หุ่นน้องอะที่มันต้อง คือผอมอย่างเดียวไม่ได้ ผอมมันต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นน้องออมต้องเข้ายิม เข้ายิมให้ได้แบบเหมือนพี่หลิงจะดีมากๆ เดี๋ยวรอน้องออมเรียนจบก่อนแล้วกัน เอว่าน้องออมก็ต้องมีคิดแหละ ฉันก็อยากได้บ้างนะ ฉันก็อยากเจริญรอยตามพี่สาวฉันนะ เออ ใช่ไหม ถ้าได้มันก็เป็นใช่ไหม ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานเหมือนกันใช่ไหม คุณเจนนี่เทียนโพอ่ะ ได้ปีสองสามมั้ง เอไปดูนะ ปีสองสาม คุณเจนนี่เทียนโพตอนนั้นก็ฟิตหุ่นแบบ firm ไปหมดอ่ะ กล้ามท้องต้องแบบแน่นๆอ่ะ แน่นๆอ่ะ เออ เอาคอนกรีตมาวางแล้วทุบยังแบบอยู่ได้ เอ๊ะ นี่มันผู้หญิงนะเว้ย แข็งแกร่งยังไงก็ยังเป็นผู้หญิงไม่ใช่หลิวเต๋อหัว เออ เอเคยเห็นหลิวเต๋อหัวอย่างเงี้ย แข็งแกร่งทางด้านหน้าท้อง พิสูจน์ด้วยการนะ เอาคอนกรีตมาวางใช่ป่ะ อิฐส้มอย่างนั้นนะ มาวางสี่ห้าท่อนอะ แล้วให้คนฟาดลงไปอะ ตรงหน้าท้องว่ารับได้ไหม รับได้ เอ อันนั้นก็เวอร์ไป อันนั้นมันผู้ชาย ยังไงเราก็เป็นผู้หญิง เออ แต่ว่าต้อง ต้องฟิตหุ่น เข้ายิมให้หนัก เหมือนพี่หลิง เหมือนเจนนี่เทียนโพ เหมือนคุณแอน อะไรอย่างเงี้ย อืม น้องออมต้องรีบนะ ต้องรีบ เออ ปั้น ปั้น ปั้นหุ่นเลย ถ้าอยากจะได้นะคะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็มาฝากกันละกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่รอลุ้นสำหรับแฟนๆน้องออม อยากให้ได้เหมือนเจเจบ้าง มันก็มี ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้ แต่น้องต้องฟิตหุ่น ฟิตหุ่น กินดีอยู่ดี ฟิตหุ่น นะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่าไงก็มาร่วมคอมเมนต์นะความคิดเห็นกันได้เลยที่ข้างล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ